ครับสวัสดีครับผม Bank-Leamchabang นะครับวันนี้ขอนำเสนอเหรียญหล่อสองหน้านะครับเนื้อเมฆพัตรนะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะครับเรามาดูในรายละเอียดด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับเป็นรูปพระพุทธนั่งสมาธินะครับปางวันพฤหัสนะครับ ดูลักษณะเนื้อเป็นเนื้อเมฆพัตรนะครับ ดูมีความแห้งเก่า ดูเข้มขลังนะครับเนื้อดำ สนิทนะครับ ซึ่งพระชุดนี้นะครับผมได้มาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านให้มาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับท่านบอกว่าเป็นของหลวงปู่ใจวัดเสด็จ ประมาณปีสองสี่เก้าเจ็ดถึงปีสองพันห้าร้อยต้นๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับเห็นเป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อสีดำดูเข้มขลังนะครับ ก็เลยเอาเก็บไว้นะครับวันนี้ค้นเจอก็เลยนำมารีวิวให้ดูกันนะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านข้างนะครับด้านข้างจะเห็นว่ามีการตกแต่งด้วยตะไบ นะครับหรือว่าหินเจียเนี่ยครับหลังจากที่หล่อเสร็จนะครับจะเห็นว่าเนื้อกับดำนะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับจะมีรอยตกแต่งนะครับ เป็นรอยตะไบหรือว่าหินเจียนะครับตกแต่ง นะครับ พระมีสองหน้านะครับ เรามาดูรายละเอียดใต้ฐานนะครับใต้ฐานก็เช่นกันนะครับจะเห็นมีรอยตกแต่งบ้างนะครับ หลังจากการหล่อเสร็จนะครับ ซึ่งเนื้อมีความดำเข้มขลังนะครับ องค์ไม่ใหญ่มากนะครับเล็กกระทัดรัดหน้าแฝนนะครับ เรามาดูในรายละเอียดอีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นพระพุทธยืนปางถวายเนตรนะครับนั่นก็คือปางวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งองค์นี้พิเศษนะครับสองหน้านะครับ ซึ่งเนื้อหากับดำดูเข้มขลังนะครับ องค์เล็กกระทัดรัดน่าใช้มากนะครับ ยิ่งเป็นเนื้อเมฆพัตรนะครับซึ่งเป็นแร่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ น่าใช้นะครับผู้หญิงก็แฝนได้ดีนะครับ ตามคำที่ได้มาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกเป็นของหลวงปู่ใจนะครับ ก็ถ้าเป็นของหลวงปู่ใจก็เป็นพระเครื่องที่น่าใช้น่าศรัทธาอย่างมากเพราะหลวงปู่ใจท่านมี มีญาณวิเศษในการสร้างวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลของท่าน ทุกรุ่นนะครับมีประสบการณ์มากมายนะครับ น่าใช้น่าสอหาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ครับผม Bank-Leamchabang ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไป ขอขอบคุณครับ